สวัสดีครับอยู่กับผมพ่อ รำคาญ
ลูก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 
เล่นเกมครับ อ่ะ part นี้เป็น part ที่เท่าไหร่ไม่มีใครรู้
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ครับ
ครับเราก็ไม่เคยจำเลย
ใช่ไม่เคยจำได้ นี่เหมือนกัน
กลับมาต่อสู้สัปดาห์เป็นเอ็กซ์ผมทันเขาไม่เคยจำ อี พี ไม่ได้
อย่าไปแซวเขา อย่าไปแซวพี่ ทำไมน้ำมันสูงอะ นี่มันสวนสนุกจริงวะเนี่ยทำไมน้ำมันสูงไป หรือว่ามันอยู่ติดทะเลอยู่แล้วใช่ปะ อยู่ติดทะเลอยู่แล้วแน่เลย ดับหาอะไรตอนนี้เนี่ย
ที่แน่ๆ
โอ้ย เรียบร้อย
เอฟบีอยู่ที่อควาเรียมตรงชิงช้าสวรรค์นั้นเลย
จมน้ำ โอ้ยเกือบตาย
Fuck it. I can make it.
ฉันจะทำมันได้
แอบบี้อยู่ที่เฟอร์สีดวงวีวันนั้น เฟอร์สีดวง เฟอร์ลิสไม่เล่นนะเฟอร์ลิสนะเอาแล้วพูดไปแล้ว
ไม่รู้จักเฟอร์ลิสคืออะไร
อ้าวก็เฟอร์ลิสวิวไง
โอ้ชิงช้าสวรรค์
part ที่แล้วเฟอร์ลิสวิว เฟอร์ลิส เลยบอกเฟอร์สีดวง
โดนคลื่นกระแทกหน้าดิ
ลิสสีดวง เฮ้ยเหมือนเราไม่ได้เล่นด้วยกันเราพูดกันคนละเรื่องเลย
อืม
ไป
Let's do this.
ไปจัดการมัน จัดการเรื่องนี้กันเถอะ
เหยียบกันที
เราจะมาชำระแค้นนั่นเอง
ไม่ใช่ ชำระแค้นนี่แสดงว่าที่มันเป็นกระดาษสีขาวๆวะ นั่นมันกระดาษชำระ
เปิดเผานะลูกเปิดเผา
Okay. Abby, where are you?
เอ้ยเอฟวี่อยู่ไหนวะ
Damn it.
ที่สีดวงเมื่อกี้ก็ยังไม่กล้าเล่นนะครับกลัวเกิน
แต้มอิด
เนี่ยจะแป๊กเลย แดมิจจัง บ้าเอ้ย
เมยแอ่ง ดูที่มีอะไรครับได้ไม่มีเลยว้าวสุดยอดเลย
อ่ารอดครับแน่นอน อ่าคงไม่เหยียบไอ้ป้ายนั้นแน่นอนนะดูแล้วรูใหญ่ขนาดนี้อ่ะ ปีนชัวร์ ชัวร์
แล้วถ้าไม่ปีนจะชัวร์ไหมเนี่ย
ไม่ปีนไม่ชัวร์เพราะไม่ผ่าน รอดชัวร์
ทุบทุบไม่ได้
ดูไม่ได้ครับ เพราะว่าน้ำโดนกระจก
คอนเซปต์เราก็ใช้ไม่ได้ไปเถอะ เปล่ามันเป็นกระจกกันกระสุนเลย
อืม การกระสุนเข้า การกระสุนออก ฝืดเผา
ปลาในตู้ตายหมดแล้วมั้งไม่มีคนอยู่
อ่าอ่าไปไปไป แล้วแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับอควาเรียมนะครับอ่า ลัดเลาะนั่น สวย
เหมือนเตี้ยเลย ซิกแซกเกม อ่ะเราจะเงียบกันทำไมเนี่ย
อ่ามาดูอันนี้ไม่มีอะไรนะ ไป
โอ้โหตกใจเลยผีนึกว่าสปอร์ ถ้าเจอสปอร์
อ่าไปปีนครับปีนชัวร์
ถ้าเจอสปอร์กับ clicker ประมาณสิบตัว spawn อยู่ตรงนี้เสียสีว่าตายปะ
อืมตายครับดูจากของเราไม่มีสู้ ถ้าเรามีของก็พอไหวอยู่
ใช่ clicker สิบตัวเพราะมันตายง่ายด้วย clicker
เดี๋ยวดูให้ดีก่อนดิอ่าลง
ทางปีนได้นะทางเมื่อกี้เมื่อกี้เนี้ยแต่มันก็เป็นไม่ปีน
อืม
ดีจริงๆต้องมีของในนี้นี่ไง
อืมอ่าของมีโต๊ะมีของแน่นอน เมื่อกี้น่าจะหันหลังอีกทีเออแต่เข้ามาขนาดนั้นเขาคงให้แค่นั้นนะอ่ะ ชัวร์ ล็อกเกอร์ข้างหลังครับแน่นอนแน่ ขวามือ
ล็อกเกอร์นี่แสดงว่าพอล็อกปุ๊บ เออเลยใช่ปะ
อืม นึกว่าจะเล่นในพวก feel แบบเออดนตรีอะไรเงี้ยล็อกเกอร์ชาวล็อกอะไรเงี้ย ล็อกเกอร์หมายถึงว่าล็อกเกอร์นี่หมายถึงว่าพอล็อกปุ๊บ
วงคิสไง
ล็อกคนเดียวเลยไงคนคนอื่นไม่ล็อกไปเออล็อกเกอร์
ล็อกพลาด
ฝืดเผาหรือ ห้ามลูกนะแต่ฝืดตัวเอง
อาชุด
เฮ้ยชิปแล้วชิปอะไรวะ ชิปตลอดเลย
ประตูล็อกไงชิปประตูล็อก
อ๋อ มาลากออกเป้าแล้วไป
ชิป memory card ไม่อยู่
ปีน ชิปอ่ะอ่ะไปขึ้นบนลูก อ่ะของที่ตีนมาข้างหลัง ขนาดเราบอกเราไม่เน้นเก็บของนะครับ อ่าไม่ใช่ครับเป็นชุดเป็นชุด
ไม่มีอะไรเลย
ชุดหลอกควายควายพ่อลูก
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ เราจะขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น
อะไรยังไงเทียนไข
เดี๋ยวว่ามันเข็นว่ะ เลยรีบเล่นไปเปล่า ตรงนี้มันเป็นปริศนาแล้ว
นี่ไง โอเคเราเจอทางผ่านแล้วครับ
อ่า
ตัดมาได้ไหม
ไม่ตัดแหละ
ไม่ตัดแล้วไวเกิน
ไม่กินเวลาเท่าไหร่นะไป
คนจริงเขาไปอยู่ไม่ได้นะที่เห็นในท่ออย่างเงี้ย ไม่มีอากาศหายใจ
มีที่ท่อมันพังอ่าเขย่าจอยครับ
เออใช่ท่อ โอ้ไม่นะ เจอผีปะ
จ้า
ไอเชียหมา หนักกว่าผีก็หมานั่นแหละ
อ่า
เฮงรัวแล้วนะทำไมตายตายหา
เดิมครับตายแล้วครับ แล้วก็ชีวิตที่สองครับ สั่งสาวรัวจอย
รัวจอยพังเลย สงสารหมา
เรียบร้อยครับ ชิปแล้ว
ชิปของไม่อยู่
ไอหมาโง่เอ้ย สรุปแล้วชิปทั้งเรื่อง
ทำงั้นมึงฉลาดตายละเอลลี่โอ้โทษครับโทษครับโทษครับ
เอลลี่ โอเคไปกันต่อครับลุย
นี่ surgeon นะครับ surgeon ผ่าตัดนะครับ
อ่า
Fuck happened here?
มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นที่นี่วะขอโทษนะครับ
เพื่ออรรถรสของเกม อยากนิดอยากหน่อย ก็เพื่ออรรถรสของเกมนะครับแต่เราจะไม่อยากทุกคำนะครับ
อืม เอ๊ะมีข้างหลังอีกป่ะเหมือนจะมีแว็บนิดนึงนะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรเลย อุ้ย ใจหมดเลยไอ้บ้า
อืม ตกใจแล้วขวัญอ่อนซะด้วย เมื่อกี้มีพลังอีกนะ
ไม่แล้วแต่
พลังชีวิตสำคัญยิ่ง
โอเว่น
Owen.
อ่าฮะ โอเว่นมัวโอเว่นมัว
ไฟไฟ เรียลี่ เอลลี่บอกเจ๊งดิ มีไฟไฟอุ้ยกล้วย ทำไมกล้วยมันดูป้อมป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 อม
เฮ้ยเก็บมาแล้วหรอพลังชีวิตมีอีกชิ้นหนึ่งนะ
เก็บมาแล้วแต่เก็บมาแล้ว
ใช่กล้วยเปล่า ใช่เปล่า
ไม่ใช่กล้วยกล้วยเก็บได้เลย
นั่นไง
Shit.
ถั่วเหมือนเดิมตาอ่ะ
ล็อกเลย
ไปครับ
ล็อกนี่แสดงว่าเป็นก้อนหินเนาะ
สรุป part ที่แล้วผมขอลูกชายเล่นมาจนถึง part นี้ผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ
ดีจ้ะ
People don't come back from that
เฮ้ยนั่นมันเครื่องจักรนี่หว่า
เฮ้ย แมวกับโอเว่นนี่หว่า
Abby risked her life for you.
She chose this. I'm not fucking going there.
Then don't!
เวลามากเท่าไหร่แล้วเนี่ยมัน เสี่ยง
Go back.
แล้วจากนั้นไม่นะกลับไป อ้าวไล่ทำไมวะ
Fuck you.
อืม
Hands up.
เลวเอ้ย ยกมือขึ้น อ้าวงานงอกแล้วครับ
Where's Abby?
แอบบี้อยู่ไหน
You're that girl from Jackson.
Tell me where she went. How do we know who it was?
บอก มาว่าหล่อนไป ไหน
You give her what she wants and we're dead.
You guys can survive this. I just need her.
Bullshit.
อะไรวะเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ตอแหล
You.
เขาคงบอกไม่รู้เลยมั้งคุณมานี่มึงอะมานี่
Fucking get over here!
ไป เร็วมานี่มาตรงนี้
ที่จริงถ้าโอ
Point to where she is on this map.
เว่นวิ่งเข้าไปลุมเนี่ยไม่ เอลเอลลี่
And then you...
ชี้จุดในแผนที่ดิว่าหล่อนไปไหน
เอาไม่อยู่
อ่าแล้วจากนั้นแก
It better fucking match up.
อ่า อ๋อก็คือให้ให้ต้องต้องตอบให้ตรงกัน
What are you doing?
ให้แมทกัน
She's probably dead anyway.
เหมือนเดิมแหละ
It is not worth it.
ไม่เอา
Stop!
We can talk about
อีเนี่ยตบปืนตก
หยุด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  ไม่ใช่มันหยุดเองอะหยุดเตะมันพูด
Point to where she is.
ชี้ดิว่าหล่อนอยู่ตรงไหนแผนที่
นั่นไง
ไอ้จุดเที่ยนั่นอยู่ไหน โอเว่น
อ่า
อ่าลูกชายทุกท่านครับ
อย่าให้มันโดนแม้แต่เศษเสี้ยวโค ไอ้สวะเอ้ย
นี่ไงล่ะนี่มึงฆ่าลุง โจเอลนี่ กาดยิงซ้ำเลยครับโหดจัด ยิงซ้ำไม่ดีนะเสียมารยาทนะ
Tell me where Abby is.
บอกมาไอ้ที่อยู่ไหนหลอน
Fuck is she?
อีสารเลวนั่นอยู่ไหน อ้าวเฮ้ยตายก่อนแล้วเลยไม่รู้ความลับอะไรเลยวะเฮ้ย
ตายห่า อ่า
เฮ้ย โอ้พร้อมใจกันถอนหายใจ ไม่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  โอ้โหแต่นี่ไงครับรู้อีกความลับหนึ่ง อ่ะผมทวนคำศัพท์ให้นะครับ จากสอง part ที่แล้วนะ pregnant นะครับท้อง โอ้เฮียแล้ว โอ้เฮีย อ้าวแล้วมึงจับท้องทำไมไม่ใช่ท้องมึง ท้องไอ้แมว เอลลี่เอลลี่โว้โว้โว้ อ้าวเจอครับลุงทอมมี่เฮ้ย ฉันขอโทษ
Come on, let's go.
เอ้ยมันโอเคมันโอเคเราไปกันเถอะมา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  ไปกันเถอะ โอ้โหอีตอนตามหาไม่เจอ
อืม
เฮ้ยมันจะโอเค คือเอลลี่เขาไม่รู้นะครับอาแผนที่ยังทิ้งอยู่ตรงนี้อยู่เลย เอลลี่เขาไม่รู้นะครับนะว่าเมลท้องเนาะอ่าประมาณนั้นครับ โอเคยังลุยกันต่อนะครับก็ยังได้ หายหรือยัง
งาดำถั่วเหลืองนะครับ
ดีน่าเออลืมชื่อไปแล้วเหมือนกัน แหมคิ้วเข้มดีจังเลยอืม
อืมอยากเอาแบตเตอรี่ไปไถ
อือฮึ
เอามีดโกนโกน
ไอ้ยะ นี่นี่ดูแลสีภรรยานิดนึงนี่
เกาตูดเลย
เกาตูดที่ไม่บอกไม่มีใครดู
เออบอกทำไม
ยังขาดอีกอย่างหนึ่งครับเกาตูดเสร็จปุ๊บเอามาทำไม
ดม
พูดเล่น โอ้ทำจริงเลยครับ นี่ตามคำสั่ง อ่ะอย่าลืมนะครับใช้เวลาว่างอยู่กับลูกให้เป็นประโยชน์นะครับหลังจากเสร็จการบ้านการเรือนอะไรทุกอย่างแล้วอ่ะเราก็ค่อยมาเล่นเกมกันโอเค
ไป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 
ลุยกันต่อเลยครับหลังจากที่เมื่อกี้นี้ก็เขียนสรุปประมาณนั้นแล้วกัน เขาก็เจอเมลว่าโอเว่นแล้วแต่เขายังไม่รู้ความจริงเลยว่าแอบบี้อยู่ไหนนะอ่า
เมลกับเอ็นโวนะครับ
แล้วก็ เมลท้องด้วยนะเขาก็ฆ่าทั้งสองคนไปเรียบร้อยแล้วมันทำให้เอลลี่สะเทือนใจมากอ่ะมาดูกันต่อครับ เฮ้ยลองเช็คตรงนี้ดูดิ มันน่าจะ work นะ
By the time we get there, this whole area will be thawed.
เนี่ย สมบูรณ์ด้วย
Where are you going?
ตรงนั้น
Needed some air.
อ่าแล้วแกจะไปไหนอีกอ่ะ
What are you guys doing up?
อยากจะสูดอากาศหน่อยวะ
Couldn't sleep.
Come take a look at this.
อ้าว
Thought is to head home via Ellensburg.
We're in Fall City by tomorrow. We're doing good.
ถ้าพวกเราไปที่เมืองที่พังพรุ่งนี้
Hey.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า
They got what they deserved.
ไอ้พวกนั้นมันก็
But she gets to live.
สมควรแล้วที่มันจะต้องได้รับการแก้แค้น หล่อนยังมีชีวิตอยู่
Yeah.
ใช่ฉันรู้
Is that okay?
เฮ้ยโอเคไหมเนี่ยเอลลี่
โอเคมั้ง
It has to be.
อืม ต่อเลย
Hmm. I'm really not looking forward to going through Idaho again.
ที่จริงฉัน กำลังวางแผน
What you should be worried about is what Maria's gonna do to you when we get home.
เอ้า กังวล เกี่ยวกับเรื่องมาเรียสิ
I've been through worse. However,
มีแต่มันจะแย่เฮ้ยยังไงแล้ววะ
I was passing through some ritzy section of town,
ยังไงก็ตามฉันจะต้อง ผ่านแต่ไม่เป็นครับ
come across this necklace. It sparkles a lot. I think it's real gold.
ในส่วนของเมืองตรงนั้นไป
You think it's real gold?
It's real gold.
เฮ้ยคุณคิดว่ามันเป็นทองจริงปะวะ
Let's see it.
เฮ้ยมันเป็นทองจริง นั้นมาดูกัน
I know what gold looks like.
ฉันรู้เว้ยว่า มันเหมือนทองฉันรู้จัก
If it's legit, can we say it's from all of us?
ทอง
Ha! You find your own damn bribes.
เลยเฮงพยายามอย่ากวนเตี่ยดิเนี่ยพอช็อตเนี้ยเมื่อ part ก่อนช็อตเนี้ยก็แกล้งอย่างนี้อีกแล้วเดี๋ยวที่คอยช่วยกันดีเลยเฮงจะได้รู้ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน คือผมเองก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษนะครับ
How you doing?
อืมอ้าวแล้วคุณจะทำไง อ๋ออ้าวแล้วคุณเป็นไงบ้างขออภัยครับเอ้ยฉันโอเค
Fine.
ฉันสบายดี ช่วยกันดิอะไรได้ตรงไหนช่วย กัน
ไม่ได้สักตรง
ก็ใช่อ่ะดิ
My friend's problems are my problem.
ขอบคุณ นะอ่าที่พากลับมาหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันออก
เฮ้ยไม่ใช่พูดกับมัน
All right, how about uh,
คิดว่าขอบคุณที่แปลไม่เป็นสักคำ
อืม
my friends can't get out of their own damn way.
It's better.
อืมนั่นมันก็คงจะดีกว่า
Shit.
เอ้ยเกิดเรื่องอะไรขึ้นละโอเค
Jesse, stand up!
โอ้โห
Hands in the air, I shoot this one too.
ยืนขึ้น
Don't you do it, Ellie. Get out of here.
Stand up!
อย่านะอย่านะ
Now!
Don't you fucking dare!
ยืนเดี๋ยวนี้
Shut the fuck up!
มึงหุบปากมึงไปเลย
All right? Stop! Stop!
เอาละหยุดหยุดหยุด
Toss your weapon.
โยนอาวุธ
Toss your weapon!
ขอโยนอาวุธเฮียประมาณนั้นนะครับ ขอโทษนะครับ
I know why you killed Joel. He did what he did to save me.
กูรู้แล้วว่าทำไมมันถึง ฆ่าโจ
There is no cure because of me.
เพราะว่า เขาช่วยฉันไง
I am the one that you want.
เอ้าไม่มีไม่มี
Just let him go.
ไม่มีการยารักษาอะไรประมาณเนี้ยปล่อยเข้าไป
You killed my friends.
มึงฆ่าเพื่อนกูเนี่ยนะ
We let you both live. And you wasted it.
แล้วมึงทั้งคู่ยังมีชีวิตอยู่เหรอฮะมึงทั้งคู่เหรอจะต้องอืม
แล้วเอลลี่ก็โดนยิงตายตึบจบเรื่องจบเกมนี่
Dad?
พ่อ
Dad!
พ่อ
โอเคคราวนี้ก็กล่าวถึงในเรื่องของแอบบี้บ้างนะครับ
Dad!
ขำออน
โอเคสำหรับคลิปนี้เราอาจจะพออยู่ที่ตรงนี้สั้นๆก่อนละกันอ่าสี่ปีก่อนหน้านี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสี่ปีก่อนหน้านี้เนื้อเรื่องของแอบบี้จะเป็นยังไง
ใช่ ครับผม
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับอ่าจบด้วยภาพสวยๆกับแสงแดดเมื่อกี้ดีกว่า
ครับ
สวยดี
นี่เดี๋ยวช็อตนี้
อ่าโอเคครับยังไงก็ใช้เวลาอยู่กับลูกให้เป็นประโยชน์นะครับมีความสุขกับการดูคลิปเราครับ
ใช่ ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครั บเย้